เดินตามทางเพื่อมาหาสมบัตินานแล้วนะ เนี่ยมาดูตามแผนที่เขาบอกว่า อีกไม่ไกลจะถึงแล้ว เดินตามอีกหน่อยก็แล้วกัน น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ
เอ๊ะฟอสซิลมันอยู่ตรงไหนนะ ขุดมาตั้งนานไม่เห็นจะเจอเลยจากตำราเขาก็บอกว่าอยู่ตรงนี้นี่ เจอเลย เหมือนจะเจอแล้ว นี่มัน เปลือกหอย ใช่แล้ว ใช่แล้ว ต้องเก็บ พอไหมอ่ะ
เนี่ยทางสมบัติเขาบอกว่ามาอยู่แถวเนี้ย ฉันน่าจะมาถูกทางแล้วแหละ เอ้าครูแป้งมาทำอะไรแถวนี้คะ
สวัสดีค่ะคุณตาย
สวัสดีค่ะ
พอดีมาขุดหาฟอสซิลอะค่ะ เขาบอกว่าแถวเนี้ยมีฟอสซิล แล้วคุณต่ายมาทำอะไรคะ
ครูต่ายมาหาสมบัติค่ะเขาบอกว่าสมบัติอยู่แถวนี้เหมือนกันแต่ไม่เป็นไรค่ะพักเรื่องครูต่ายไว้ก่อน ฟอสซิลเป็นยังไงเหรอคะครูแป้งขอดูหน่อยสิคะ
ค่ะนี่คุณต่ายเมื่อกี้แป้งขุดเจออันนี้ค่ะเขาเรียกว่า หอย ฟอสซิลหอยค่ะ
ซากหอยเนี่ยนะคะคือฟอสซิล
ใช่แล้วค่ะนี่คือซากฟอสซิลของหอย
แล้วแป้งคะ ฟอสซิลคืออะไรเหรอคะ
ซากฟอสซิลหรือว่าซากดึกดำบรรพ์นะคะ คือ
ซากดึกดำบรรพ์ คือ ซากพืช ซากสัตว์ หรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ในยุคโบราณ ที่ถูกแปรสภาพด้วยกระบวนการทางธรณีวิทยา และถูกเก็บรักษาไว้ในหิน หรือชั้นหินจากการสะสมและการทับถมของตะกอนดึกดำบรรพ์ จะมีอายุยาวนานและมีหลายประเภท ซึ่งมนุษย์สามารถใช้ซากดึกดำบรรพ์เป็นหลักฐานหนึ่งเพื่อช่วยอธิบายสภาพแวดล้อมในอดีตของพื้นที่ที่พบซากดึกดำบรรพ์ได้ ตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์ ฟอสซิลแมลงปอ ซากดึกดำบรรพ์ในอำพัน ซากพลับพลึงทะเล แอมโมไนต์ฟอสซิล รอยเท้าไดโนเสาร์ ซากดึกดำบรรพ์ของปะการัง ฟอสซิลไทโลไบต์ ซากเทอโรซอร์ ฟอสซิลไทโลไบต์ยักษ์
นี่คือซากดึกดำบรรพ์ที่เราขุดพบทางธรรมชาติ แต่ถ้าครูต่ายอยากลองสร้างแบบจำลองซากดึกดำบรรพ์ดูไหมคะ
ครูต่ายก็คิดว่าน่าสนใจดีนะคะคุณครู แต่เอ๊ะ เราจะสร้างกันยังไงเหรอคะ
งั้นเราไปลองทำดู
โอเคค่ะ
ลองทำดู อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม 1. น้ำสะอาด 1 แก้ว 2. ปูนปลาสเตอร์ 3. พู่กัน 4. จานสี 5. หนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ 6. ดินน้ำมัน 5 ก้อน 7. แก้วน้ำ 8. สีน้ำ 9. ตะเกียบหรือไม้ 10. วัสดุที่ใช้สร้างแบบจำลอง
1. สืบค้นเกี่ยวกับการเกิดซากดึกดำบรรพ์ และเลือกการเกิดซากดึกดำบรรพ์คนละหนึ่งประเภท 2. ออกแบบแบบจำลองซากดึกดำบรรพ์แล้วบันทึกผล จากนั้นสร้างแบบจำลองซากดึกดำบรรพ์โดยปฏิบัติดังนี้
1. ปั้นดินน้ำมันให้มีลักษณะเป็นจานขนาดตามต้องการ 2. นำวัสดุที่ใช้สร้างแบบจำลองมากดลงในดินน้ำมันให้จม จากนั้นดึงออกจากดินน้ำมัน 3. ผสมปูนปลาสเตอร์กับน้ำให้เข้ากัน ปริมาณขึ้นอยู่กับขนาดของดินน้ำมันที่ปั้น 4. เทปูนปลาสเตอร์ที่ได้จากข้อ 3 ให้ทับรอยกดบนดินน้ำมัน จากนั้นเกลี่ยผิวของปูนปลาสเตอร์ให้เรียบ แล้วตั้งทิ้งไว้จนแห้ง 5. ค่อยๆแกะดินน้ำมันออกจากปูนปลาสเตอร์ จากนั้นใช้สีน้ำระบายแบบจำลอง
เป็นยังไงบ้างคะครูต่าย วิธีสร้างแบบจำลองซากดึกดำบรรพ์เนี่ยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
จากที่ฟังมาก็ไม่ยากนะคะคุณครูแป้งครูต่ายว่าครูต่ายก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ
เด็กๆก็สามารถสร้างแบบจำลองซากดึกดำบรรพ์ได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะคุณครูแป้ง โดยสามารถทำตามขั้นตอนที่กล่าวไว้ข้างต้น จากนั้นนักเรียนสามารถบันทึกการสร้างแบบจำลองลงไปในแบบบันทึกกิจกรรมวิทยาศาสตร์ พร้อมถ่ายรูปผลงานของตนเอง และอัปโหลดลงใน Class Dojo ได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้ครูแป้งกับครูต่ายขอตัวไปหาซากดึกดำบรรพ์ต่อก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
แต่อยากเจออีกแล้วค่ะ
ครูต่าย
มีอีกไหมใช่ไหมคะ
ค่ะอุปกรณ์
อ๋อขอบคุณมากค่ะ แต่ขออนุญาตวางตรงนี้นะคะนี่เนี่ย ครูแคุณต่ายเจอค่ะ ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเก่งใช่ไหมคะอุ้ยขอวางก่อนนะคะ มีอีกหรือเปล่าคุณแป้งเอาเราหากันดูค่ะ